เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 1 พฤศจิกายน พันตำรวจเอกพัฒนชัย ภมรพิบูลย์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง ได้นำกำลังชุดสืบสวน เข้าจับกุมตัวนายมารุต หรือทิว รุจิวงศ์ อายุ 29 ปี อาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย ได้ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หลังก่อเหตุทำอนาจารโดยใช้อวัยวะเพศสำเร็จความใคร่ อยู่บริเวณประตูทางเข้าโรงเรียนวัดสุกรีปัญญาราม หมู่ 8 ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี การจับกุมสืบเนื่องจากช่วงเช้าของวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา นายมารุตได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดบริเวณหน้าโรงเรียนที่เกิดเหตุ แล้วทำการใช้อวัยวะเพศมาสำเร็จความใคร่ โชว์ครูและนักเรียน ชาวบ้านละแวกดังกล่าวเห็นท่าไม่ดี จึงนำโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเพื่อเป็นหลักฐาน และไปแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่ พร้อมกับโพสต์คลิปดังกล่าวเพื่อเตือนภัย ภายหลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงลงพื้นที่สืบสวน จนสามารถจับกุมได้ที่บ้านพัก จากการสอบถามนายมารุตให้การอ้างว่า ก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มเหล้าขาวจำนวน 4 ขวด จนเกิดอาการเมามาย ขาดสติ และไปก่อเหตุลักษณะดังกล่าวขึ้น ทั้งนี้จึงอยากฝากขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น และให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่กลับไปทำเหตุการณ์แบบนี้อีก เบื้องต้นจากการตรวจสอบปัสสาวะในร่างกายของนายมารุตพบสารเมทแอมเฟตามีน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหา เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้า ยาไอซ์ และการกระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนัล ก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทำงานอะไรครับ
รปภ
ธนะ
รปภ
รปภอ๋อ แล้ว เราไปทำมากี่รอบละพฤติกรรมแบบนั้น
น่าเป็นรอบที่สองครับ
รอบที่สอง ทำไปเพราะอะไรไม่รู้
จำไม่ได้เหมือนกันครับ น่าจะเมาครับ
เมาเหรอ
ครับ
เมาอะไรเมาเหล้าหรืออะไร
เหล้าขาวครับ
เหล้าขาว
ครับ
อืม
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้